และนี่คือดินแดนที่ดูเหมือนหลุดมาจากเทพนิยาย ใครได้แช่จะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปครับ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังถูกขนานนามว่าเป็นบ่อนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาโรคได้ เพราะนี่คือปามุคคาเล่ บ่อนน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์แห่งตุรกี ที่ที่เหมือนสวรรค์บนดิน แต่แฝงไว้ด้วยความลึกลับจากอดีตกว่าพันปีครับ คุณอาจเคยเห็นภาพหินสีขาวเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนน้ำตกน้ำแข็ง แต่นั่นไม่ใช่น้ำแข็งครับ มันคือน้ำพุร้อนแร่ธรรมชาติที่ไหลผ่านภูเขา จนกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่โลกต้องตะลึง พามุคคาเล่แปลตรงตัวว่าปราสาทฝ้ายหรือ Cotton Castle เพราะลักษณะของมันดูเหมือนปุยฝ้ายสีขาวที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ สวยจนเหมือนของปลอมครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือผลพวงจากแร่ธาตุแคลเซียมคาร์บอเนตในน้ำพุร้อนที่ไหลออกมาจากใต้ดินนานนับพันปีครับ จนแข็งตัวกลายเป็นแผ่นหินสีขาวขนาดยักษ์ คล้ายกับน้ำตกที่แข็งตัวไว้ และที่น่าทึ่งคือ ใต้แผ่นหินเหล่านี้ซ่อนเมืองโบราณเฮียราโพลิส ที่เคยเป็นเมืองแห่งเทพเจ้าครับ โบราณขนาดว่าคนยุคโรมันเคยมาแช่น้ำตรงนี้กันแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยูเนสโกยังยกให้ที่นี่เป็นมรดกโลกทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรม เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งของโลกที่มีทั้งความสวยงามและประวัติศาสตร์อยู่ด้วยกันแบบนี้